รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่ที่วัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร สาธุชนพุทธศาสนาทั้งหลาย การชมรายการคิดดีแลนด์อยู่เช้าวันเสาร์ ที่ห้าสิงหาคม ก็เลยต้องโมทนาสาธุการไปอย่างยิ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง ที่สองสิงหาคม แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มายังพุทธยานมาฆบูชาสอน ตั้งที่หมู่สามตำบลสกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นจำนวนมาก น่าชื่นใจ ท่านที่เป็นชาวพุทธ เริ่มตระหนักอยู่ว่า ท่านเป็นอุบาสกอุบาสิกา วันสำคัญทางพุทธศาสนามาถึงเจ็ดวันอาสาฬหบูชา ก็ดี วันอธิษฐานเข้าพรรษาหรือวันเข้าพรรษาก็ดี ก็ปรากฏว่าท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาไหว้พระขอพรกันเป็นจำนวนมาก ก็ทำให้นึกว่าพุทธศาสนา ยังอยู่ในหัวใจ ยังเป็นที่เคารพนับถือ ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เปล่งวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ทางใจเป็นคำว่าปฏิบัติ พึงประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า งดเว้นการประพฤติการปฏิบัติในสิ่งที่พระเจ้าทรงห้าม เรียกว่าเป็นพุทธศาสนิกชน ท่านทั้งหลายมีโอกาสผ่านไปยังพุทธยานมาฆบูชาสอน อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ก็ไปไหว้พระขอพรกัน ขณะนี้ก็ดำเนินการสร้างหอระฆัง อุโบสถมีแล้วศาลาการกุศลมีแล้ว หลายๆอย่างทวัตถุ ในงานพระบูชามีหลายอย่างแล้ว แต่ขาดหอระฆัง หอระฆังนี้ก็เป็น สิ่งสำคัญของวัด เพื่อเป็นการให้อนัสัญญาณ ในการที่พระเจ้าประสงค์จะทำวัดเช้าก็ดี ทำวัดเย็นก็ดี ก็ตกฟังเสียงระฆังเนี่ยเป็นเกณฑ์ ขณะนี้ก็ดำเนินการสร้างหอระฆังอยู่ ประชาชนอยู่ทางบ้านมีประสงค์ ที่จะ ร่วมส่งเสริมลงทุนในการสร้างหอระฆัง ก็เลขโทรศัพท์ที่ปรากฏได้จอนี้ ก็ติดต่อมา เพื่อจะอานิสงส์การสร้างหอระฆังก็จะได้มีชื่อเสียงกึกก้องกังวานไกลนั่นเอง ประชาชนทั้งหลาย ในวันนี้วันเสาร์ที่ห้าพรุ่งนี้วันอาทิตย์หกสิงหาคม มีโอกาสผ่านมาจากจังหวัดนครนายกก็ขอเชิญเจริญพรมาไหว้พระขอพรโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านไปยังจังหวัดนครนายก เชิญชวนแวะเข้าไปที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ไปไหว้ขอพรสิ่งอันเป็นมงคล พร้อมทั้งเชิญชวนคุณผู้ชมเข้าถวายบังคมสักการะพระบรมรูปหล่อพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรขณะทรงผนวดค่ะ ประดิษฐานอยู่ณภายในโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ไปน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่ สอง สอง ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ